สวัสดี
And
คุณครู
Good morning, all students.
ครับ คุณครู
How are you today? คุณ First, how are you today?
I am happy.
Okay. คุณ August 1, what day is it today?
Today is Friday, the 10th of September 2021.
โอเค คุณผกาด open your camera. เปิดกล้องด้วยนะคะ คุณผกาดคุณผกาด what grade are you in?
I am in grade 3/3.
อ่ะคุณกัปตัน Are you ready? เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
Yes. ครับ
โอเค คุณวินนี่ How is the weather today?
The weather today is rainy.
โอเค คุณก๋วยจั๊บ Who is your homeroom teacher?
My homeroom teacher is Teacher Pa.
โอเค คุณต้นน้ำ open your camera. คุณต้นน้ำเปิดกล้องเลย teacher ไม่ได้เจอคุณต้นน้ำหลายวันแล้วเนี่ย คุณต้นน้ำเปิดกล้องมาเลยนะคะ คุณต้นน้ำ คุณซันเดย์ Are you okay? คุณซันเดย์ Are you okay? เปิดกล้องก่อนเปิดไมค์ด้วยค่ะ Are you okay?
Okay.
โอเค คุณต้นน้ำ Are you happy? คุณต้นน้ำ
Yes.
โอเคนะคะ ให้ student นะคะนำหนังสือ textbook ค่ะ หนังสือหลักภาษาขึ้นมานะคะ คุณวินนี่ไม่ present นะคะstop present ไปก่อนป่ะ ค่ะ ให้ student นะคะนำหนังสือขึ้นมาค่ะ Pick up your textbook นำหนังสือหลักภาษาขึ้นมานะคะ And open your book at page 66
ขึ้นมาแล้วค่ะ
เปิดหนังสือไปที่หน้า 66 ค่ะ หน้าที่ 66 นะคะ โอเค Today we will study Thai subject topic คำควบกล้ำค่ะสำหรับคำควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำ student เปิดหนังสือนะคะ Open your book at page 66 ค่ะเปิดหรือยังคะ Are you ready?
Yes.
โอเคเห็นไหมคะ ตรงคำว่าคำควบกล้ำอะค่ะ เห็นไหมคะคำควบกล้ำนะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะ กี่ตัวเรียงกันคำควบกล้ำนะคะ มีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกันนะคะผสมสระเดียวกัน แล้วก็อ่านออกเสียงพยัญชนะต้น2ตัวพร้อมกันนะคะ มันจะออกเสียงเป็นควบหรือกล้ำกันนั่นเอง ซึ่งพยัญชนะต้นพยัญชนะตัวควบนะคะ จะมีอยู่3ตัวนะคะ ก็คือจะมีพยัญชนะ แล้วก็มีตัวที่อยู่ด้านหลังนะคะ เอามาควบกันได้แก่ตัวรอเรือ ลอลิง วอแหวนนะคะ example ยกตัวอย่างคำว่ากราบพระ ให้ student นะคะ อ่านตาม teacher ค่ะ teacher จะเรียกชื่อแล้วกันนะคะคุณต้นน้ำค่ะ อ่านตาม teacher ค่ะ คำแรกนะคะ ในกรอบสีเขียวค่ะ กราบพระ คุณต้นน้ำอยู่ไหมคะ
กราบพระ
โอเค next ค่ะ ครกหิน
รบหิน
อ่านดังๆค่ะ ครกหิน
รบหิน
เวลาอ่านต้องอ่านมันมีรอเรือควบกล้ำนะคะ ฉะนั้นเวลาอ่านเราต้องอ่านมีเสียงรอเรือควบกล้ำด้วยให้ชัดเจนนะคะ ออกให้ชัดเจน เราเป็นคนไทยเราต้องพูดคำรอเรืออักษรควบกล้ำนะคะ รอเรือ ลอลิงให้ชัดเจนค่ะคำต่อไปนะคะ ครอบครอง
ครอบครอง
ครอบครัว
ครอบครัว
โอเค very good คนต่อไปคุณผักกาดค่ะ ตะแกรง
ค่ะ ตะแกรง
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 พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
เปรียบเปรย
เปรียบเปรย
โปรตีน
โปรตีน
Very good อ่ะคุณริวค่ะคุณริวเกลี้ยงเกลา
เกลี้ยงเกลา
อ่ะคำว่าเกลี้ยงเกลานี้นะคะจะมีลอลิงควบกล้ำนะคะเราออกแค่เป็นตัวควบคือเป็นลอลิงควบกล้ำเท่านั้นนะคะ เกลี้ยงเกลาไปแล้วต่อไปเกล็ดปลา
เกล็ดปลา
เคล็ดลับ
เคล็ดลับ
ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ
โอเค very good คุณกัปตัน Are you ready?
Yes.
โอเคเผลอไผล
เผลอไผล
พลัดพราก
พลัดพราก
คำว่าพรากนี่มีรอเรือควบกล้ำนะคะ พลัดพราก ได้ไหมคะ
พลัดพราก
ต่อไปค่ะลงคลอง
ลงคลอง
กวาดบ้าน
กวาดบ้าน
ขวนขวาย
ขวนขวาย
ไขว่คว้า
Teacher ครับแป๊บนึงนะครับผมเน็ตไม่ดีแป๊บผมเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตก่อน
อ๋อค่ะ โอเคไม่เป็นไรนะคะไขว่คว้าคำสุดท้ายคือคำว่าวัวควายนะคะ example ยกตัวอย่างประโยคที่มีคำควบกล้ำ
วัว ควาย
โอเค very good นะคะยกตัวอย่างประโยคที่มีคำควบกล้ำค่ะ
Teacher คะ
ขา
ไอตรง ต่อคำว่าวัวควาย
เก้ารอ
ไอตัวลอลิง
อันนี้คือเครื่องหมายไปยานใหญ่ค่ะ9มีคล้ายๆเครื่องหมายเหมือนเลข9นะคะเราเรียกว่าเครื่องหมายไปยานใหญ่ก็คือว่ามีอีกมากมายนะคะอันนี้คือเป็นการยกตัวอย่าง ให้ดูเท่านั้นนะคะ ถ้าเราอ่านเครื่องหมายนี้เราจะอ่านว่าไปยานใหญ่
ค่ะ
คือมีอีกโอ้อีกหลายคำนะคะมากมายเลยexample ยกตัวอย่างนะคะประโยคที่มีคำควบกล้ำ คุณวินนี่อ่านตาม teacher ค่ะบัณฑิตย่อมขวนขวายหาความรู้
บัณฑิตย่อมขวนขวายหาความรู้
โอเค คุณอาชิ คุณยายใช้ครกหินตำน้ำพริก
คุณยายใช้ครกหินตำน้ำพริก
รอเรือกระดกลิ้นให้ชัดเจนค่ะ เอาใหม่นะคะ คุณยายใช้ครกหินตำน้ำพริก
คุณยายใช้ครกหินตำน้ำพริก
โอเค คุณออกัสวัน ปลาว่ายน้ำอยู่ในคลอง ได้ยินเสียงไหมคะ ปลาว่ายน้ำอยู่ในคลอง
ปลาว่ายน้ำอยู่ในคลอง
ปลาจะมีลอลิงควบกล้ำค่ะ ไม่ใช่ปลาเฉยๆโอเค
ปลาว่ายน้ำอยู่ในคลอง
คุณออกัสทูค่ะ วันหยุดนี้
วันหยุดนี้
ครอบครัว
ครอบครัวของฉันจะไปเที่ยวชายทะเล
โอเค very good คุณบีม โอเคไหม ได้ยินไหมคะ คุณบีม คุณบีมอยู่ไหมคะ คุณอาร์ตี้ค่ะ คุณอาร์ตี้ Are you ready คุณอาร์ตี้ โอเค คุณแม่กวาดบ้านอย่างคล่องแคล่ว
คุณแม่กวาดบ้านอย่างคล่องแคล่ว
คล่องแคล่ว
คล่องแคล่ว
ไม่ใช่คล่องแคล่ว จะมีลอลิงควบกล้ำด้วยลูก เอาใหม่นะ คุณแม่กวาดบ้านอย่างคล่องแคล่ว
กวาดบ้านอย่างคล่องแคล่ว
ต้องหัดพูดให้มีคำควบกล้ำนะคะ
ไปได้
ใครอีก ใครยังไม่ได้อ่านบ้าง
หนูอยากได้
คุณซันเดย์ใช่ไหม
อยากอ่าน คนสนิทก็ได้ครับ
คุณซันเดย์ค่ะ หนูดีกราบพระอย่างนอบน้อม
หนูดีกว่า
หนูดีกราบพระอย่างนอบน้อม
โอเค very good next page ค่ะ นะคะ เปิดหน้าถัดไปค่ะ 67 หน้าที่ 67 นะคะ คำควบกล้ำเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ชนิดค่ะ คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ซึ่งคำควบกล้ำแท้นั้นก็คือคำที่มีพยัญชนะ 2 ตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกันนะคะ เวลาอ่านออกเสียงเราต้องอ่านพยัญชนะ 2 ตัวเนี้ยควบกันหรือแล้วเราก็อ่านพร้อมกันนั่นเองนะคะ ได้แก่พยัญชนะต้นนะคะ กอไก่กับรอเรือค่ะ นี่เห็นไหมคะกรอนะคะ เช่นคำว่า กราบ เด็กๆอ่านตาม teacher ค่ะ กราบ
กราบ
กรอบ
กรอบ
โกรธ
โกรธ
กริด
กริด
นะคะฉะนั้นคำควบกล้ำแท้นะคะจะมีพยัญชนะตัวหน้านะคะได้แก่กอไก่ นะคะกอไก่ขอไข่คอควายตอเต่าปอปลาผอผึ้งพอพานนะคะซึ่งมันจะมีพยัญชนะตัวควบอยู่3ตัวได้แก่รอเรือลอลิงวอแหวนนะคะกอไก่อาจจะมากับรอเรือก็ได้นะคะเห็นไหมอย่างตัวอย่างที่ teacher ได้อ่านไปให้ฟังเมื่อกี้นะคะทีนี้กอไก่ก็ควบกับลอลิงก็ได้นะคะได้แก่คำว่า กลองกลับ กลาย กลุ่มนะคะ ปิดไมค์ก่อนนะคะเมื่อกี้ใครมีเสียงสอดแทรกนะคะ ต่อไปค่ะกอไก่นะคะควบกับวอแหวนค่ะเวลาอ่านนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากว้าง กวาด กวัก กวัดแกว่ง ขอไข่ค่ะควบกับ ขอไข่ควบกับวอแหวนนะคะ เช่นคำว่าขวาน ขวัญ ขวิดขวนขวาย คอควายควบกับรอเรือนะคะเช่นคำว่าครู คราว ครั้ง ใคร จะมีอีกมากมายเลยนะคะคอควายควบกับลอลิงนะคะเดี๋ยวที่เชอจะให้เด็กๆกลับบ้านนะคะไปอ่านนะ เป็น homework ด้วยนะคะ
มีงานครับ
มีค่ะเดี๋ยวเวลาไม่พอนะ
หนูกำลังทำอยู่ครับ
คอควายควบกับลอลิงนะคะต่อไปคอควายควบกับวอแหวนเช่นคำว่าความควัก ควานคว่ำ ปอปลาควบกับรอเรือนะคะเช่นคำว่าปรามปรีดา ปรับ ปรุง พอพานควบกับรอเรือเช่นคำว่าพริก ไพร พรุ่ง แพรวให้เด็กๆสังเกตการอ่านของ teacher นะคะซึ่งเดี๋ยวใน ชั่วโมงหน้านะคะเราจะมาฝึกอ่านกันเดี๋ยววันนี้นะคะ teacher อ่านให้ฟังก่อนนะคะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้ให้เด็กๆไปอ่านทบทวนด้วยนะคะแล้วก็หัดอ่านออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธีนะคะ ต่อไปค่ะผอผึ้งควบกับลอลิงนะคะได้แก่คำว่าแผล เผลอ ผลาญ ผลุบ ตอเต่าควบกับรอเรือค่ะเห็นไหมตอมากับรอได้แก่คำว่าตรง ตรอม ตรี ตรา ปอปามากับลอลิงนะคะปอปาควบกับลอลิงได้แก่คำว่าเปลี่ยน ปลุก ปลื้ม ปลาย พอพานควบกับลอลิงได้แก่คำว่าพลุ พลาดพลี โพลงนะคะนี่คือคำควบกล้ำแท้ค่ะคำควบกล้ำแท้ก็คือจะแตกต่างกับควบกล้ำไม่แท้นะคะคำควบกล้ำแท้ก็คือเราจะต้องอ่านออกเสียง2พยัญชนะ2ตัว ที่เป็นพยัญชนะต้นนะคะกับพยัญชนะตัวควบนะให้อ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ เหมือนอย่างคำว่า ปอปาคู่กับลอลิงนะคะแล้วก็อ่านเป็นเช่นคำว่าเปลี่ยนไหมเราจะอ่านเป็นปอลอนะคะจะมีลอลิงควบกล้ำแต่คำควบกล้ำไม่แท้นะคะเห็นด้านล่างไหมคะคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำไม่แท้นะคะก็คือคำที่มีพยัญชนะ2ตัวเรียงกันผสมสระเดียวกันแต่ว่าเวลาอ่านเนี่ยอ่านเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นนะคะหรือเปลี่ยนเสียงไปเลยได้แก่พยัญชนะตัวหน้านั้นก็คือจอจานซอโซ่ทอทหาร สอศาลาสอเสือนะคะส่วนพยัญชนะตัวควบนั้นมีตัวเดียวค่ะคือรอเรือนั่นเองนะคะ นี่นะคะจะได้เห็นตัวใหญ่ๆโอเคนะคะ พยัญชนะตัวหน้านะคะจอจาน ถ้ามีพยัญชนะตัวควบตามหลังนะคะคือรอเรืออย่างเช่นคำว่าจริงเนี่ยเราจะไม่อ่านว่าจริง <laughs> ใช่ไหมไม่มีใครอ่านแบบนี้นะคะให้อ่านว่าจริงคือเราจะไม่อ่านรอเรือด้วยเขียนเวลาเขียนให้เขียนจอจานรอเรือควบกันได้แต่เวลาอ่านเราอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าตัวเดียวนะคะอันนั้นก็คือจอจานนั่นเองค่ะ next page ค่ะเปิดหน้าถัดไปนะคะ68หน้าที่68นะคะ ได้แก่คำว่าจอจานกับรอเรือมาคู่กันนะคะควบกันได้แก่คำว่าจริงเวลาอ่านเสียงออกเสียงว่าจริงค่ะ ต่อไปนะคะซอโซ่ ควบกับรอเรือนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าไซเห็นไหมซอรอไอไซ ไมโทไซอ่านว่าไซค่ะ สอสลารอเรือนะคะได้แก่คำว่าเศร้าเวลาอ่านว่าเศร้านะคะเราจะไม่อ่านเป็นเศร้าอะไรแบบนี้ไม่มีนะคะเราต้องอ่านออกเสียงเป็นสอสลา นะคะอ่านออกเป็นเสียงเป็นสอเสือนะคะตัวเดียวเท่านั้นไม่เอารอเรือมาควบกล้ำคำว่าศรัทธาค่ะให้อ่านว่าศรัทธานะคะเศรษฐีอ่านว่าเศรษฐีค่ะ ต่อไปนะคะสอเสือควบกล้ำกับรอเรือค่ะ เช่นคำว่าสร้างให้อ่านว่าสร้าง สร้อยอ่านว่าสร้อยสระน้ำอ่านว่า สระน้ำนะคะ ตัวต่อไปคือทอทหารควบกล้ำกับรอเรือ นะคะ เราจะ สองตัวนี้นะคะเป็นข้อยกเว้นคือทอทหารกับรอเรือเนี่ยมันมาควบกล้ำเวลาอ่านออกเสียงนะคะ เราจะอ่านเป็นซอโซ่ค่ะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าทราบเนี่ยนะคะ คือเวลาเราเขียนทอทหาร รอเรือสระอาบอใบไม้ แต่เวลาอ่านนะคะทอทหารกับรอเรือให้อ่านเป็นซอโซ่ค่ะ คำแรกนี้นะคะคือคำว่าทราบ อ่านว่าทราบนะคะคำว่าทรายอ่านว่าทราย แทรกอ่านว่าแทรกแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็ teacher ก็จะมีบทร้อยกรองนะคะ เพื่อช่วยจำทำให้ คำที่ใช้นะคะทอทหารกับรอเรือ แต่อ่านออกเสียงเป็นซอโซ่กันเด็กๆอ่านตาม teacher นะคะ เปิดไมค์ค่ะ อ่านตาม teacher ค่ะ มัตซี
มัสซี
โสมนัส
โสมนัส
ทรุดโทรม
พุทโธ
เอาใหม่นะคะทรุดโทรมซัด
ลงซับ
ลงอินทรีย์
ลงอินทรีย์
เดี๋ยวสักครู่อ๋อ อ่ะโอเค พุทธาสร้างทรัพย์ดี
พุทธา
สร้างทรัพย์ดี
สามวัยมี
ตามวัย
สวดทรงงาม
ทวดทรง
ไม่ทราบโรคแทรกซ้อน
ไม่ทราบแค่สอง
สอน
อินทรีร่อนน้องทรายจาม
อินทรีร่อนน้องทรายจาม
น้องทรายจาม
ทอรอหน้าติดตาม
ทอรอ
รอหน้าตาม
ออกเสียงซอขอจงจำ
ออกเสียง
ซอขอจงเสียงซอสู้
ฉะนั้นนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ teacher ให้ student นะคะไปอ่านเรื่องคำควบกล้ำมาด้วยนะคะ แล้วก็อ่านออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ หน้าที่ 66 67 68 3 หน้านะคะteacher มี homework ให้สำหรับ student ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เปิดหนังสือ exercise ขึ้นมาค่ะ เปิดหรือยัง หนังสือ exercise นะคะ หน้าที่ ต่อจากเมื่อวานนะคะ หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย52นะคะ เอาหน้า52เห็นหรือยังคะ
เดียวไหวนะครับ เขียนแล้วค่ะ
หนังสือ exercise นะคะ หน้าที่ 52 page 52 ค่ะ หน้า 52 อะไรนะคะ
Teacher ครับ ทำกี่หน้าครับ
หน้าเดียวนะ หน้าเดียวพอค่ะ เพราะว่าเราต้องไปอ่านหนังสือด้วยนะคะ
โอ้โหหนูเกือบทำสองหน้า
หน้าเดียวนะคะคำสั่ง
Teacher ครับหมดเวลาแล้วครับ
แล้ว
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเรียนต่อห้องนี้นะคะ ให้เติมรอเรือ ลอลิง วอแหวน ลงในช่องว่าง ให้เป็นคำควบกล้ำแท้
Teacher ครับหนูทำเสร็จแล้ว
แป๊บเดียวค่ะ แล้วเขียนคำลงไปในกรอบตามกลุ่มนะคะ example ยกตัวอย่างคำว่ากระโปรงนะคะคำข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆคิดว่าควรจะเป็นคำว่าอะไรคะ ข้อที่หนึ่ง คำว่าอะไรเอ่ย เกลี้ยงเกลานะคะ เกลี้ยงเกลาเนี่ยควรจะเป็นคำควบกล้ำควรจะเติมตัวอะไรคะ รอเรือ
ลอลิง
ลอลิง หรือวอแหวน เมื่อกี้ใครตอบ
ลอลิง ลอลิงค่ะ
ลอลิง ถูกต้องนะคะ ทีนี้ให้เด็กๆนำคำว่าเกลี้ยงเกลาใช่ไหม มีคำควบกล้ำคือลอลิงนะคะ อักษรควบกล้ำคือลอลิง ให้เด็กๆนำมาใส่ เห็นไหมคะ ด้านล่างเห็นไหม ให้เราเอามาใส่ประเภทของมันนะคะ อย่างคำว่ากระโปรงเนี่ยมีรอเรือควบกล้ำ แล้วก็เอามาเขียนในช่องของ ที่มีคำควบกล้ำเป็นรอเรือนะคะ ส่วนเมื่อกี้คือคำว่าเกลี้ยงเกลา ก็ให้มาใส่ในช่องที่2ที่มีลอลิงเป็นคำควบกล้ำนั่นเอง teacher เอามาใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำได้ไหมเอ่ย หน้าเดียวพอนะคะ
ก็เอาไปใส่ใน
ใช่ แล้วก็ให้ทำแบบฝึกหัดด้วย แล้วก็ไปอ่านหนังสือด้วยนะคะ หนังสือเมื่อกี้ให้ไปอ่านหัดอ่านออกเสียงนะคะ เสียงรอเรือ ลอลิงควบกล้ำให้ถูกต้องด้วยนะคะ
แฟนเด็ก
การบ้านมีหน้าเดียวนะคะ
Teacher ครับหนูอยู่คนเดียวอีกแล้วฝนก็ตกแม่ก็ไปเก็บบัว
โอเค